สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับวันนี้มาทางของ RAYMARINE นะครับ อ่าตอนนี้ครับ RAYMARINE ตอนนี้ผมก็ออกไปลองมาพอสมควรแล้ว แต่ตอนนี้ผมยังไม่จำหน่ายเนาะแต่ให้ดูคุณลักษณะความสามารถของในสำนักของ RAYMARINE นะครับ ซึ่งสำนัก RAYMARINE ก็จะมีในแบรนด์ใหญ่ที่ออกมากับเรือขนาดใหญ่มายาวนานมาก แต่ณวันนี้ณเวลานี้ครับ RAYMARINE จะเข้าสู่ งานตกปลาเรือขนาดเล็กด้วย และก็เรือประมงด้วยนะครับ ซึ่งผมจะเน้นการใช้งานจริงเป็นหลัก แต่ตอนนี้เราจะมาแนะนำกันด้วยระบบโหมดสาธิต เพื่อจะให้เราเข้าใจพร้อมกัน ซึ่งโหมดสาธิตกับโหมดใช้งานจริงบางอย่างมันไม่ชัด เหมือนกับโหมดสาธิตไปเสียทุกอย่าง ซึ่งเลยผมต้องออกลงหน้างาน ซึ่งต้องคอยเรือลำใหม่นี้เสร็จ เพื่อจะออกทำข้อมูลให้ได้หลากหลายเพิ่มมากกว่านี้ แต่คิดว่าจะจำหน่ายภายในปีนี้นะครับ ต่อเลยนะครับ ซึ่งนี้ก็ของ sounder ลักษณะของ sounder ของ RAYMARINE นะครับ ปึ๊บ ครับ ในกรณีที่นะครับ วิ่งอยู่ปั๊บนี่คือเอกลักษณ์ของเขาหนึ่งเรือทุกลำครับเรามีความเร็ว เรือมีความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อมีความเร็วสูงทุกอย่างมันต้องรวดเร็วทันการวิ่งวิ่งปั๊บสังเกตได้เดี๋ยวถ้าเกิดมีเชื้อปลามามีหินกองมาปั๊บกด mark ปุ๊บ mark ทันทีนี่ครับ mark แล้ว เมื่อกี้ที่เราเจอเพื่อแต่หน้าดินนี่ครับนี่คือข้อดีของ RAYMARINE ที่ช่วยลักษณะการตัดสินใจหรือการ mark ได้ไวมาก หรือเราต้องการเปลี่ยนโหมดนะครับเราต้องการเปลี่ยนโหมดไม่ยุ่งยากเลยนะครับ อ่าอันนี้คือความถี่สูงแบบปกตินะครับก็จะให้ลักษณะของรายละเอียดที่มากกว่า sounder โหมดความถี่สองร้อยนะครับซึ่งมันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยในแต่ละความถี่ที่ต่างกันตรงนี้เป็นหน้าที่ผมที่จะให้ข้อมูลนะครับสังเกตความถี่ต่อไปเมื่ออัดความถี่สังเกตนะครับ ความถี่สูงปั๊บรายละเอียดเริ่มมา นี่ครับแต่มันก็ต้องมีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันไปเช่นกันนะครับ อ่า side scan เราก็สามารถนะครับทำงานได้ แล้วก็มีความถี่ให้ใช้สองความถี่นะความถี่ธรรมดาและความถี่สูงมาก จะต้องการ mark เจอลักษณะของอ่าหินเมื่อกี้วิ่งเรือมาเจอปั๊บเลือกกระบะไปหาได้เลยนะครับปึ๊บ กดยืนยันนะครับ ภาพพิกัดนะครับเรียบร้อยครับ mark แล้ว สังเกตครับ นี่ครับ mark แล้ว ซึ่งมันก็สามารถย้อนดูได้อีกตลอดเวลาในขณะที่เรือยังเดินอยู่อ๋อย้อนผมขอย้อนกลับหลังหน่อย กับหินที่ผม mark เมื่อกี้นี่ยังเก็บ save ไว้อยู่นะครับ กดออกนะครับ อ่าต่อไปก็เป็นระบบสามมิตินะครับสามมิติทีนี้สามมิติมันก็จะมีความถี่ความถี่สูงให้เราใช้นะครับซึ่งในการเห็นมุมมองสามมิติมันก็จะต่างจาก sounder ทั่วไปคือเราจะเห็นภาพด้านบนลงไปเลยนะครับลักษณะของเชื้อปลาเช่นกันครับเราก็สามารถ mark ได้เลยปึ๊บ เจอเป้าปลาปั๊บแล้วก็สังเกตเมื่อกี้ที่ผม mark เอาไว้หน้าสุดความทำทำอ่า sounder อีกความถี่เมื่อกี้เดี๋ยวผมให้เห็นลักษณะของ ว่าผม mark เอาไว้สองจุดยังไงบ้างสังเกตเห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลง อ๋อเมื่อกี้มันเก็บข้อมูลไว้ คือมันจะมีการ mark เก็บไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมซ้ำ mark ไว้ทีหนึ่งให้ได้นะครับปึ๊บกลับไปอีกครั้ง จะให้คือจะสื่อเห็นว่ามันสามารถเห็นได้ทุกระยะที่มันยังเก็บข้อมูลอยู่อ่าอันนี้อันแรกที่ผม mark นะโหมดสามมิติอ่าอันเมื่อกี้ที่ผม mark เอาไว้ นะครับ ซึ่งทีนี้ครับมันก็จะมีความถี่ที่ผมต้องออกไปลองที่มีคำตอบ ผมจะต้อง พยายามให้มีคำตอบให้กับผู้ที่ซื้อของผมให้ได้มากกว่านี้ ผมเอาไปลองมาหลายรอบนะครับ แต่ผมบางอย่างผมยังเอะ ยังยังมีคำตอบให้กับตัวเองยังไม่พอ ผมเลยยังไม่จำหน่ายก่อน แต่ให้เห็นถึงความสามารถนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอน อ่าสังเกตครับตรงนี้มันจะมีเส้นสีส้มครอบบ่งบอกว่าการสั่งงานของปุ่มทุกปุ่มจะสั่งได้เฉพาะจอนี้นะครับเปิด อ่า sounder ก็ยังเป็นอัตโนมัติ แต่เราก็สามารถทำให้มันไปสั่งงานเฉพาะ sounder ได้อ่าสังเกตว่าเส้นสีส้มย้ายมาอยู่ที่ sounder แล้ว สังเกตนะครับ ปึ๊บอ่าการสั่งงานก็จะมาทางหน้าจอนี้แล้วนะครับนี่ครับ อ่าทีนี้ครับอยู่ที่การเลือกใช้ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ อ่าเข้าสู่โหมดใช้งานจริงครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมออกไปทำข้อมูลวิ่งไปวิ่งเรือมาแล้วนะครับ ในพวกหมาที่ผมออกพยายามไปลอง ซึ่งผมพยายามตัวนี้นะผมบอกว่าเดี๋ยวผมอธิบายทีนึง มันจะมีอ่าลักษณะของแผนที่เดิมๆ นี่คือแผนที่เดิมๆครับสังเกตมีชื่อนะครับผมให้ดีให้ดูนิดขอมูลนิดนึง คือผมพยายามออกไปลองข้อมูลหน้างานให้ได้มากนะครับ เพื่อครับเพื่อจะให้ตอบโจทย์นะครับว่ามันเหมาะกับงานประเภทไหนนี่ครับผมพยายามวิ่งเรือออกไปครับจากข้อมูลเหล่านี้ไปกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับพยายามทำข้อมูลแต่ผมว่าผมยังไม่พอที่จะมานำเสนอหรือจะมาขายในไทย นะครับอันนี้ส่วนส่วนตัวผมเนาะ ท่านไหนก็จำหน่ายไปแล้วก็ไม่ว่ากันแต่ส่วนตัวผมผมถือว่าผมยังลึกยังรู้ลึกไม่มากพอ ซึ่งทีนี้ครับอาจจะเห็นเรื่องของแผนที่ อ่านี่ผมไม่เห็นแผนที่นะครับ อ่าแผนที่เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ทุกพื้นที่ อันนี้คือแผนที่เดิมๆนะครับแผนที่เดิมๆทุกพื้นที่ครับแผนที่เดิมๆแผนที่ก็โอ้โหผมว่าสวยนะคือแผนที่อะไรนี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มมันมากับเครื่องอยู่แล้ว ถามว่าละเอียดมากไหมมันอาจจะไม่ละเอียดมากนะครับกับในทะเล แต่เมื่อนะครับ ภายในเครื่องมันจะมี C-Map นะครับ Navionics ไอตัวนี้เป็นการ์ด Navionics ที่ผมใส่เข้าไปเดี๋ยวผมจะเห็น ถ้าเกิดสำหรับถ้าบางท่านที่ว่าผมอยากได้แผนที่สุดๆเลย ผมแนะนำเลยกับ Navionics เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดแผนที่นะครับ อันนี้ผมให้ดีให้ดูของเดิมก่อน เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาที่แผนที่ที่ผมคือซื้อเพิ่มเป็น Navionics เพราะผมว่ามันมัน ราคาสูงกว่า C-Map นะ แต่ผมว่าครบ อ่าอย่างนี้ดีกว่า ผมถือว่าครบจากที่ผมใช้งานมา แต่ตอนนี้ครับสังเกตรายละเอียดแผนที่นะมันมันจะเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วนะครับซูมเข้าไป เออเดี๋ยวไปครับ ให้ดูรายละเอียดนะครับ นี่ครับมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากแต่ก่อนเมื่อกี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีโหมดให้เราเลือกอีกสสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ สังเกตลายน้ำครับ โอ้โหคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ นี่คือแผนที่ Navionics ที่ผมแนะนำเลยว่า ถึงมันจะจ่ายถ้าเกิดจะจ่ายกับการ์ดทั้งทีนะครับ ผมว่าเอาตัวสุดไปเลย แต่บางท่านว่าเออผมมีงบจำกัด ผมมีอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ คือในราคาใกล้เคียงกับการ์ดที่ท่านต้องซื้อเพิ่ม ท่านได้จอไปเลยหนึ่งจอ มีแผนที่ด้วย อันนี้ค่อยคุยหลังไมค์นะครับ เห็นเป็นรายละเอียดดูตามนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวแต่ผมจะมาเพราะว่าตอนนี้มันจะเข้าสู่ฤดูกาลออกไปตกหาปลาน้ำลึก ผมจะให้ดูรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ สักครู่นะครับ นี่ครับคือเราหมายน้ำลึกผมว่าไม่ใช่ง่ายๆนะครับมีเรามีขาสิท่านจะมีแต่บางท่านสามารถมีแผนที่นี้พอใช้ได้พอเป็น guideline สังเกตนะนี่คือร่องในเขตน้ำลึก จะมีข้อมูลตัวนี้ให้มาเลยนี่ครับแล้วอย่างนี้เลย นี่ครับ ผมแนะนำครับเพราะว่าถ้าเกิดจะจ่ายทั้งทีนะครับตัวนี้ น่าจะประมาณหมื่นหนึ่ง ได้ผมมีโปรจับชุดกับจอให้ได้ ได้ตลอดนะครับโปรนี้ยาวๆพูดถึงของของของการ์ดแผนที่เนาะผมให้ได้ยาวๆนี่ครับสังเกตเบอร์ที่มีผมมีครับนี่คือเบอร์ที่ผมจากเพื่อนมาสังเกตครับลักษณะมันไปทับร่องนั้น ซึ่งทีนี้เราอาศัยเบอร์ที่เรามีอยู่แล้วบางส่วนอ่าแล้ววิ่งไปไหลไหลเชื่อเอา นะครับกับแผนที่ตัวนี้แต่ในกำลังความลึกขนาดนี้ sounder เราต้องคุยกันเรื่องให้ให้ให้ลึกกว่านี้อีกว่า มันต้องรุ่นไหนหัวตัวไหนอ่าอันนี้ต้องว่าอีกทีนึงนะแต่นี้ผมจะให้ดูเรื่องของแผนที่ต่อในในขณะที่เรากำลังคุยเรื่องของ Raymarine นี่ครับคือมันจะได้แผนที่อย่างนี้เลยสำหรับนักตกปลา ที่สนใจตกปลาน้ำลึกนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมว่าโอ้เหลือๆมันเป็น guideline ที่ดีได้ครับเราไปท่องเที่ยวเราไปจากโทรศัพท์มือถือใช้ Google ก็ตามมันไม่เท่ามีไกด์นั่งข้างๆคอยบอกเช่นกันตกปลาน้ำลึกเรามีแผนที่ตัวนี้ ถึงมันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าหนึ่งมันอาจจะมีการคาดเคลื่อนบ้างอันนี้ที่ผมไปลองมาแล้วจากไต่ผู้ชำนาญที่ออกเรือต่างประเทศด้วยที่ทำทัวร์ตกปลาเคยให้ข้อมูลผมมานะครับถูกต้องนะผมผมผมพอไปลองตัวเองใช้เลยแต่มันก็คือ guideline ที่ดีได้สายตกปลาน้ำลึกรู้เรื่องครับกับแผนที่ตัวนี้ นี่ครับ พอตอนนี้จะเหลือประมาณประมาณเนี่ยปลายเดือนเนี่ยจะเริ่มออกแล้วเพราะผมก็ออกประมาณเดือนพฤศจิกาซึ่งผมจะคอยเรือผมเสร็จอีกทีนึงเดี๋ยวมีข้อมูลหลากหลายแน่นอนนี่ครับ จะได้แผนที่ตัวนี้มาเลยนะครับพอเราไม่กดมากมันก็เห็นอ่าเดี๋ยวมันก็หายไปมันไม่เกะกะอ่าข้อดีอย่างนั้นดีกว่า ครับกลับมาสู่แผนที่เดิมๆที่ไม่ต้องจ่ายสักครู่ แผนที่เดิมๆแบบไม่ต้องจ่ายเพิ่มในเครื่อง นี่เที่ยวนี้ Raymarine มานะผมว่าโอเคเลยนะครับอ๋อโทษทีผมยังเลือกเป็น Navonics อยู่เดี๋ยวผมเลือกเป็นตัวอีกทีหนึ่ง อ่านี่คือแผนที่เดิมๆในเครื่องที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ปึ๊บ อยู่ที่ท่านจะเลือกว่าจะเอาเป็นตัวไหนนะครับมันอาจจะไม่ละเอียดเท่าแต่ก็มีครบนะครับ สังเกตเป็นชื่อภาษาไทยนะครับเป็นชื่อภาษาไทย นี่ครับชื่อภาษาไทย อ่ามันช่วยตัวนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวครับผมขอเวลาออกไปลองให้ได้มากกว่านี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าทุกๆยี่ห้อนะครับที่ผมนำเสนอมาในตลอด หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาผมอยากรู้ให้ลึกเพื่อจะตอบข้อมูลให้ท่านได้อย่างน้อยๆนะครับเราตัวเราอยู่ห่างไกลแต่การติดต่อเราใกล้ถึงนะครับใช้วิดีโอคอลคุยกันในช่วงเวลาทำงานนะครับช่วงเวลามันคือผมก็คือ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ ของทุกๆวันของทุกๆวันนะครับเน้นย้ำว่าทุกๆวันยกเว้นผมออกเรือตกปลาออกไปทำข้อมูลผมจะแปะเอาไว้หน้าเฟซหรือหน้าเพจก็ตามว่าผมจะออกไปวันนั้นกับวันนั้นติดต่อไม่ได้ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ตรงไหนก็ตามของโลกใบนี้ ผมอยู่ภูเก็ตนะครับอาจจะไกลกับท่านแต่การให้ข้อมูล การให้รายละเอียด หรืออื่นๆที่ผมรู้ติดตัวแน่นอนเพราะท่านมีโทรศัพท์กันทุกคนขอฝากสำนัก RAYMARINE ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับ